อยากจะขับรถต้องหัดต้องขับรถยอมทุ่มเทให้รถรา อยากจะขี่ม้าต้องหัดต้องขี่ม้ายอมทุ่มเทให้ม้าไป ไม่มีบ่น ไม่ทำเป็นเหมือนคนงอแง ไม่มีแต่ ไม่มัวแต่นั่งทำสงสัย ใส่เกียร์เดินหน้าลุยมันเข้าไป ถ้าหากต้องการได้สิ่งไหนลุย
คิดแล้วว่าฉันจะกล้าไปยืนตรงนั้น เพื่อจะไปถ่ายรูปกับข้างหลัง คุณคนกลัวความสูงอยู่ อุ้ย เดี๋ยว ให้เห็นทะเลหมอกด้วยนะ
หากว่าอยากรักถ้าอยากจะถูกรัก มัวแต่ยึกแต่ยักคงไม่ทัน หากจะอยู่กับฉันถ้าอยากอยู่กับฉันคงต้องทุ่มเทกันทั้งใจ ไม่ลังเล ต้องเทมาทั้งใจสุดๆไม่มีหยุด ถ้าหยุดคงไม่ไปถึงไหน ไม่ต้องกลัว จะมัวมาให้คาอยู่ได้ไง ถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องยั้ง เสียเวลาทำไมอยู่ เข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเข้าไว้ให้สุดๆ
มันอยู่นั่นครับ เต็นท์นั้นที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์ มันเป็นเต็นท์ของไอ้3ตัวนั่นแหละ เรารีบไปเก็บเต็นท์ดีกว่าก่อนที่เขาจะมาเก็บตังค์กัน
ไม่ลังเล ต้องเทมาทั้งใจ สุดสุดไม่มีหยุด ถ้าหยุดคงไม่ไปถึงไหน ไม่ต้องกลัว จะมัวมาให้คาอยู่ได้ไง ถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องยั้ง สุดๆไปเลย เสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลย
และแล้วเราก็เดินทางกลับ จากเขาค้อกันนะครับ ขอบคุณสำหรับที่พัก ฟรี หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือขโมยเขา นอนแถวนี้นะครับ ผู้คนยังมากมายถ่ายรูป กับทะเลหมอกรู้สึกมุมนี้จะสวยกว่าที่เราไปนอนกันอีกนะครับ เพราะว่ามันเห็นทะเลหมอกชัดเจน ผู้คนหลากหลายยังคงหลั่งไหลเข้ามาใน ค่ำคืนวันนี้
รักใครก็รักให้สุดๆรักใครก็รักให้สุดๆ
ขณะนี้เราพาทุกคนมา ตรงพระบรมธาตุเจดีย์ นะครับ เป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ อยู่ใกล้ๆกับ เขาค้อ อยู่ในเขาค้อนี่แหละครับ ผู้คนมากมาย มาสักการะพระบรมธาตุเจดีย์
ก่อนตะวัน ลับแนวเหลี่ยมภูผา หมอกจางตาฟ้ารวมกันท้าทาย ขุนเขายิ่งใหญ่ ทางเดินห่างลับไกล บุกเดินไป ไม่เคยหวั่น เขาสูงล้ำคำฟ้าตระหง่านเหล่าภัยพานคือคลานเป็นเงายิ่งสูงยิ่งหนาวยอดเขายังห่างอยู่บนทางนึกวันนึกครั้งความหนาว
เกิดอะไร2 วัน
เกิดวันจันทร์วันอังคารเลยต้องไหว้2 วัน
เอาอีกสักวันไหมจะได้ครบทุกวันเลยนะ
เขาสูงล้ำคำฟ้าตระหง่านเหล่าภัยพานคือคลานเป็นเงา ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยอดเขายังห่างอยู่บนทางนึกวันนึกครั้งความรัก
เดี๋ยวเราจะตีระฆังกันนะครับ น้องคนนี้หน้าตาจิ้มลิ้มมาก
มาตีระฆังกัน
ฮะ
ยาวเหมือนกันนะ
เปรียบคนเราเหมือนดังขึ้นภูเขา ฝ่าไปเอาไม้ตัวเราก้าวไกล สูงสูงขึ้นไป ใครจะอยู่ข้างเรา กิเลสยุเยาให้ปีนป่าย ไรมิตรแท้ถึงแม้ยิ่งใหญ่ ใหญ่เกินไปไม่มีใครเอายิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งเหงายิ่งห่างอยู่บนทางนึกวันนึกครั้งความรัก
108ครับผม
108,900
จำนวนทั้งหมด108ใบนะครับสำหรับระฆังที่เราได้มาสักการะกันในวันนี้นะครับ เราก็ตามไปดูกันต่อนะครับ ว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปชมที่ไหนกันต่อนะครับ ตามมาสิครับ
ครับด้วยความหิวของพวกเราก็เลยต้องหาอาหารกินกันนะครับ
มนุษย์ดินอย่างเราต้องกิน มันเผาครับ
มันเผานะครับ ฮ่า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  สุดยอด
อยากกินแล้วซื้อ เขากินเอาเอง ดูทางคนจะเยอะนะฮะ
เยอะครับ
ทางนี้ครับทางนี้ รอสักครู่นะครับตอนนี้ยังไม่สุดทางนี้ครับทางนี้ สีขาวก็สวยม่วงเลย
รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
อบอุ่นขึ้นเยอะครับ
Action
ถ้าคุณมาเขาค้อแล้วยังไม่ได้กินมันเผานั่นหมายถึงว่าคุณยังมาไม่ถึงที่นี่ ตามผมมา20 บาทครับได้เยอะแยะ ถ้าเผาไม่สุกคืนนี้ตดกันมันเลย ไป